ขึ้นชื่อว่าเป็นนักแสดงในเรื่องของรายได้นั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะเป็นอาชีพหนึ่งที่เรียกได้ว่าทำเงินทำทองกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับลำพังแค่นักแสดงธรรมดาก็ค่าตัวไม่ใช่น้อยแล้ว แต่ถ้าเป็นตัวท็อประดับ A-list ล่ะ รายได้ของพวกเขาจะมากมายมหาศาลสักแค่ไหน Major Top Chart โดยผมจูเนอร์ไมค์ครับ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดู 10 นักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดประจำปี 2020 ซึ่งในปีนี้ก็มีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่วนเวียนเข้ามา และก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน เพื่อนๆคิดว่าใครครับ คืออันดับหนึ่งนักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดประจำปีนี้ ไปชมกันครับ
Bruce Lee, pa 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 pa. Then I just run up.
อันดับที่ 10 แจ็คกี้ชาน หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับกับแจ็คกี้ชาน หรือในบ้านเรานั้นเรียกเขาว่าเฉินหลง เขาเป็นนักแสดงชาวเอเชียเพียงคนเดียว ที่เข้ามาติดในท็อป 10 นักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกประจำปีนี้ครับ ด้วยผลงานที่มากมาย และอยู่ในวงการนี้มามากกว่า 6 ทศวรรษ รายได้ส่วนใหญ่ของเขานั้น มาจากการแสดงและจากค่ายภาพยนตร์ของเขาเอง ที่มีชื่อว่า JCE Movie Limited ค่ายหนังที่ผลิตหนังตระกูลฟัดทั้งหลายนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นฟัดอมตะ วิ่งสู้ฟัด ฟัดกระเตงฟัด ดาบทะลุเวลา ฟัดทะลุเวลา และหนังฟัดอีกมากมาย ส่วนปีนี้เขาก็ยังมีหนังฮอลลีวูดอีก 2 เรื่องที่เขาเซ็นสัญญารับงาน ไม่ว่าจะเป็น The Mystery of the Dragon Shield Journey of China และ Project Extraction ที่เขาจะร่วมจอกับจอห์นซีนาทำให้แจ็คกี้ชาน หรือเฉินหลง มีรายได้ในปีนี้ถึง 40 ล้านดอลลาร์ และเขาก็ยังเคยติดอันดับที่ 2 นักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกมาแล้ว ในปี 2015 ด้วยครับ ด้วยรายได้ 50 ล้านดอลลาร์ เป็นรองเพียงแค่โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ที่ในปีนั้นเขามีรายได้สูงถึง 80 ล้านดอลลาร์ครับ
Oh, yeah. What? And then the mother's like, "What the fuck? Say it! You said it earlier." And the kid's like, "Oh, yeah.
อันดับที่ 9 อดัม แซนเลอร์ เป็นประจำทุกปีแหละครับ ที่นักแสดงตลกคนนี้จะเข้ามาติดอยู่ใน top chart นักแสดงที่มีรายได้สูง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากับเขาสักเท่าไหร่ แต่อดัม แซนเลอร์ที่มีค่าตัวอยู่ในระดับ 10 ล้านดอลลาร์ ก็สามารถเข้ามาติดอยู่ใน top chart ในอันดับที่ 9 ของปีนี้ได้อย่างง่ายดาย และรายได้หลักของเขาก็มาจากการเซ็นสัญญาเล่นหนังกับทาง Netflix โดยในปี 2019 ที่ผ่านมาก็มีภาพยนตร์ถึง 2 เรื่องที่เข้าฉายทาง Netflix อย่าง Murder Mystery
What the? Are you kidding me?
So sorry, I don't know what to.
และ Uncut Gems ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา และต่อจากนั้นเขาก็ได้ขยายข้อตกลงกับทาง Netflix เพื่อที่จะเล่นหนังเพิ่มอีก 4 เรื่อง ทำให้ในปีนี้เขามีรายได้สูงถึง 41 ล้านดอลลาร์ และในปีหน้าเราก็จะได้เห็นผลงานของเขาใน Hubie Halloween และงานพากย์เสียงเป็นแดกคูราใน Hotel Transylvania 4 นั่นเองครับ
Transylvania.
อันดับที่ 8 วิล สมิธในปี 2019 ที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่ามีหลากหลายผลงานที่เราได้เห็น ชายอายุ 51 ปีอย่างวิล สมิธโชว์ฝีไม้ลายมือในการแสดงไม่ว่าจะเป็น ยักษ์จีนี่ในภาพยนตร์เรื่องอะลาดินฉบับ live action และบทเฮนรี่โบแกนใน Gemini Man นอกจากนั้นเขาก็ยังมีงานการให้เสียงพากย์เป็นตัวละครแลนซ์ในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Spy in Disguise
It's probably the right amount, but still go back to work.
และในช่วงต้นปีที่ผ่านมาวิล สมิธกลับมารับบทในตำนานอย่างไมค์ลาลีใน Bad Boy for Life ที่ตอนนี้ขึ้นเป็นหนังทำเงินอันดับหนึ่งในปี 2020 ทำให้เขามีรายได้ในปีนี้สูงถึง 44.5 ล้านดอลลาร์ และยังมีหนังเรื่องอื่นๆ ที่เขารับแสดงไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Council และภาพยนตร์อีก 3 เรื่องที่ประกาศสร้าง โดยวิล สมิธจะรับบทนำไม่ว่าจะเป็น Bright 2 ที่จะเข้าฉายทาง Netflix Bad Boy for Life ภาคที่ 4 และ King Richard ภาพยนตร์ชีวประวัติของริชาร์ดวิลเลียมนั่นเองครับ
I am not throwing away my shot. I am not throwing away my
อันดับที่ 7 หลินมานูเอล
shot.
มิแรนดา นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของเขาครับ กับการเข้ามาติดท็อป 10 นักแสดงที่มีค่าตัวที่สูงที่สุดในโลก และหลายคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับเขาสักเท่าไหร่ เพราะมานูเอลไม่ได้เป็นแค่นักแสดง เขายังมีงานอีกมากมายที่เขาถนัด ไม่ว่าจะเป็นงานเขียน งานแต่งเพลง นักร้องแรปเปอร์ หรือแม้กระทั่งโปรดิวเซอร์ ซึ่งผลงานที่ทำให้เขามีรายได้อย่างมหาศาล ก็คงจะมาจากฮามิลตัน งานเขียนอันเลื่องลือของเขา และกลายมาเป็นละครบนเวทีบรอดเวย์ละครเพลงที่ดีล้นจนดิสนีย์ซื้อลิขสิทธิ์ฮามิลตันกว่า 75 ล้าน และทำการ remaster ส่งขึ้นจอเงิน แต่ด้วยปัญหาโควิด -19 ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีกำหนดจะเข้าฉายในปี 2021 ถูกเลื่อนลงมาฉายใน Disney Plus ในต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และได้รับเสียงวิจารณ์ที่ยอดเยี่ยม ส่วนมานูเอลก็รับรายได้ไปเต็มๆครับ ทั้งค่าลิขสิทธิ์และค่าตัวนักแสดงที่เขาแสดงเป็นอเล็กซานเดอร์แฮมิลตันในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยทำให้เขามีรายได้ในปีนี้สูงถึง 45.5 ล้านดอลลาร์ และยังมีผลงานเพลงแรปเปอร์อันน่าสนใจ ซึ่งก็ถูกบรรจุอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยนั่นเองครับ
ओ कुछ ऐसा कर कमाल के तेरा हो जाऊं, ओ कुछ ऐसा।
อันดับที่ 6 Akshay Kumar เป็นอีกหนึ่งคนล่ะครับ ที่เราไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากับชายคนนี้สักเท่าไหร่ แต่ Akshay Kumar ก็เข้ามาติดในท็อป 10 นักแสดงที่มีรายได้สูงทุกปีเลยครับ เขาคือนักแสดงชาวอินเดียที่มีงานแสดงในวงการหนังบอลิวูดของอินเดีย ปีละ 3-4 เรื่อง และยังเป็น brand ambassador ของผลิตภัณฑ์ต่างๆในอินเดียอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของวงการหนังอินเดียได้เลยล่ะครับ เพราะปีนี้เขามีรายได้สูงถึง 48.5 ล้านดอลลาร์ และเขาก็ยังมีหนังฟอร์มยักษ์ถึง 2 เรื่องในบอลิวูดที่จะเข้าฉายในปี 2021 อย่าง Bell Bottom Buck Tenpenny และทีวีซีรีส์เรื่อง The End ที่จะเข้าฉายทาง Amazon Prime ครับ อันดับที่ 5 วิน ดีเซล ยังคงเป็นอีกหนึ่งนักแสดงล่ะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาติดใน top chart นักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุด และก็คงเป็นที่จดจำกันดี ในบทของหนุ่มซิ่งตีนผี ดอมินิก โทเรโต จากแฟรนไชส์ภาพยนตร์ชุด Fast and Furious และตลอดหลายปีที่ผ่านมารายได้ส่วนใหญ่ของเขาก็มาจากแฟรนไชส์ของภาพยนตร์ชุดนี้แหละครับ และเขาก็ยังมีงานการให้เสียงพากย์เป็นตัวละครกรูทของทีม Guardian of the Galaxy ในจักรวาลหนังของ MCU ด้วยล่ะครับ ทำให้รายได้ของเขาในปีนี้สูงถึง 54 ล้านดอลลาร์ ซึ่งแน่นอนว่ารายได้ส่วนใหญ่ก็คงจะมาจากการเซ็นสัญญาเล่นหนังของเขา อย่างในปีนี้เองก็มีภาพยนตร์แอนตี้ฮีโร่เรื่อง Bloodshot และยังมี Fast 9 ที่เลื่อนฉายไปปี 2021 นอกจากนั้นครับ วินดีเซลยังร่วมแสดงในหนังเรื่องอวตาร 2 ด้วย ที่จะเข้าฉายในปีหน้านี้แล้ว แต่ก็ยังไม่ปรากฏว่าเขาจะรับบทเป็นใคร รวมถึงยังคงให้เสียงพากย์เป็นกรูทอยู่เหมือนเดิมครับ ใน Guardian of the Galaxy Volume 3 ที่กำลังอยู่ในกระบวนการ Pre-Production นอกจากนั้นก็ยังมีหนังอีก 2 เรื่องที่จะประกาศถ่ายทำและนำวินดีเซลมารับบทนำอย่าง Riddick ภาคที่ 4 และ Fast and Furious ภาคที่ 10 นั่นเองครับ
คุณว่าคุณมีพลังพิเศษอะไรนะ
ฉันรวยอะ
อันดับที่ 4 เบน เอฟเฟล็ก แน่นอนว่าชายคนนี้หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับเขาดี เพราะเขาคนนี้คือชายที่รับบทเป็นแบทแมนใน Batman v Superman Dawn of Justice และ Justice League แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวออกมาว่าเขาออกจากการรับบทการเป็นแบทแมนด้วยปัญหาด้านสุขภาพและชีวิตส่วนตัว จนมีแบทแมนในเวอร์ชันใหม่เกิดขึ้นมา ถึงแม้ว่ารายได้ของเบน เอฟเฟล็กจากบทแบทแมนจะหายไป แต่งานของเขาก็ยังคงชุกอยู่เหมือนเดิมครับ อย่างในปีนี้ก็มีหนังเรื่อง The Way Back ที่เขาแสดงเป็นแจ็ค และหนังอีก 2 เรื่องที่เบน เอฟเฟล็กเซ็นสัญญารับค่าตัวถึง 8 หลัก และอยู่ในระหว่างการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็น The Last Duel และ Hypnotic ที่จะเข้าฉายทาง Netflix ทำให้เบน เอฟเฟล็กครับมีรายได้สูงถึง 55 ล้านดอลลาร์ และล่าสุดก็มีข่าวว่าเบน เอฟเฟล็กนั้นจะกลับมาเป็นแบทแมนอีกครั้งในหนังเดี่ยวของ The Flash และเราอาจจะได้เห็นแบทแมนมากกว่า 1 คนในหนังเรื่องนี้เรื่องเดียวด้วยนะครับ
Henry!
What?
You said I'd have my own room.
Look, this is Spencer.
อันดับ ที่ 3 มาร์ค
Spencer, this is Hawk.
วอลเบิร์ก อีกหนึ่งนักแสดงครับที่ยังคงมีรายได้สูง ที่แม้ว่าปีที่ผ่านมา เราจะไม่ได้เห็นเขาในจอภาพยนตร์เลยก็ตาม แต่รายได้ส่วนใหญ่ที่มาร์ค วอลเบิร์กกวาดเข้ากระเป๋าตัวเองนั้น มาจากการทำธุรกิจครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์ Wahlburgers ที่เป็นธุรกิจครอบครัว แล้วเขาก็ยังเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของ F45 Training บริษัทออกกำลังกายในออสเตรเลีย ไม่น่าล่ะครับเฮียมาร์คของเราถึงได้มีหุ่นล่ำบึกขนาดนี้ และในส่วนงานทางด้านภาพยนตร์เอง ถึงแม้ว่าปีที่แล้วจะไม่ได้เห็นผลงานของเขาเลย แต่ในปีนี้ครับก็ยังมีภาพยนตร์เรื่อง Spencer Confidential ที่เข้าฉายทาง Netflix ที่เฮียมาร์คของเรานั้นรับบทเป็น Spencer และก็ยังมีงานพากย์เสียงเป็น Blue Falcon ในหนังแอนิเมชันเรื่อง Scoop
Welcome to the Falcon Fury.
ส่วนในปีหน้าเองก็มีภาพยนตร์เรื่อง Uncharted หนังที่จะถูกสร้างมาจากเกม โดยมาร์ค วอลเบิร์กจะมารับบทเป็นวิกเตอร์ซิวิแรนอีกด้วยครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีภาพยนตร์เรื่อง Infinite ที่จะเข้าฉายทาง Netflix อีกด้วยครับทำให้มาร์ค วอลเบิร์กครับมีรายได้ถึง 58 ล้านดอลลาร์ และติดอันดับที่ 3 นักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกของปี 2020 นั่นเองครับ อันดับที่ 2 ไรอัน เรโนสำหรับนักแสดงอารมณ์ดีมาดกวนสุดเกรียนคนนี้ ที่ปรากฏตัวให้เราได้เห็นในจอภาพยนตร์อยู่ทุกๆปี แม้ในปีที่แล้วเราจะไม่ได้เห็นเขาในบทใหญ่เลยก็ตาม แต่ก็ยังปรากฏตัวมาอยู่บ้าง ในหนัง spin-off Fast and Furious Hobbs and Shaw และบทคุณพ่อยอดนักสืบในโปเกมอน Detective Pikachu หรือบทมหาเศรษฐีที่ใช้นามแฝงว่าวัน ในซีรีส์ Netflix เรื่อง Six Underground ทำให้เขาครับมีรายได้สูงถึง 71.5 ล้านดอลลาร์ แม้จะมีหนังหลายเรื่องที่เขารับแสดง แต่รายได้ที่มากกว่าครึ่งนั้น ไม่ได้มาจากการรับค่าตัวในงานแสดงของเขาเลย เพราะรายได้ที่สูงถึง 48.5 ล้านดอลลาร์ มาจากการทำธุรกิจที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เขาคือเจ้าของบริษัท Ovation Gin บริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เขาทำควบคู่กับงานแสดงมาโดยตลอด และนอกจากนั้นช่วงปลายปี 2019 ครับ ไรอัน เรโนยังเข้าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Mint Mobile บริษัทที่ให้บริการทางด้านเครือข่ายจากแคลิฟอร์เนีย แม้จะหันมาสนใจในธุรกิจ แต่งานแสดงของชายคนนี้ก็ไม่เคยถดถอยเลยครับ เพราะในปีนี้เองก็ยังมีภาพยนตร์ที่ไรอัน เรโนรับบทนำให้เราได้ชมอยู่ครับ นั่นก็คือ Free Guy ที่เขารับบทนำเป็นกายตัวละครในเรื่อง ส่วนปีหน้าครับ ก็ยังมีภาพยนตร์เรื่อง The Hitman Vice Bodyguard Red Notice ที่จะเข้าฉายทาง Netflix และ A Christmas Carol ที่จะเข้าฉายทาง Apple TV ครับ นอกจากนั้นก็ยังจะมี Deadpool อีกครับ ที่ประกาศว่าจะสร้างภาคต่อ แต่ตอนนี้ข่าวก็ยังเงียบอยู่ และถ้ามีการประกาศว่าจะสร้างจริง เราอาจจะได้เห็นไรอัน เรโนกลับมารับบทสุดเกรียนเป็น Deadpool อีกครั้งนั่นเองครับ
Time where you have to push that much harder. In this moment, this defining moment, we take our number one movie in the
และ ในอันดับ ที่ 1 The Rock Dwayne Johnson เรียกได้ว่าตำแหน่งนี้ยังคงเป็นของเขาตลอด 2-3 ปีมานี้ครับสำหรับดเวน จอห์นสันที่มีภาพยนตร์ที่เขาแสดง และเข้าฉายในแต่ละปีไม่น้อยกว่า 2-3 เรื่องเลยครับ และในปีนี้เราควรจะได้เจอเขาในบทบาทของแฟรงค์ในภาพยนตร์เรื่อง The Jungle Cruise แต่ก็ต้องเลื่อนโปรแกรมฉายไปอยู่ปีหน้าทำให้รายได้ของดเวน จอห์นสันที่เคยทำทะลุ 100 ล้านดอลลาร์ในปีที่ผ่านมาลดลงมาถึง 87.5 ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งในท็อป 10 นักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกประจำปี 2020 ครับ ถึงแม้ว่าปีนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นเขาในบทบาทใดเลยก็ตาม แต่ปีหน้าต้องบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนครับ เพราะงานแสดงของเขามีไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็น Jungle Cruise ที่เลื่อนฉายจากปีนี้ไป Black Adam หนังแนวซูเปอร์ฮีโร่ของค่าย DC ที่เดเวนจอห์นสันจะมารับบทเป็น Black Adam และอีกหนึ่งเรื่องก็คือ The King ที่ชายคนนี้จะรับบทเป็นคิงฮาเมฮาเมฮาแห่งเกาะฮาวาย นอกจากนั้นก็ยังมีภาพยนตร์อีก 3 เรื่องที่ถูกประกาศออกมาว่าเดเวนจอห์นสันนั้นจะมาแสดงนำไม่ว่าจะเป็นแซนแอนเดรีย 2 ที่เขาเคยรับบทนำมาแล้วในภาคแรก Dr. Savage หนังแนวซูเปอร์ฮีโร่อีกหนึ่งเรื่องครับที่เขาจะมารับบทเป็นด็อกซาเวจและนอกจากนั้นก็ยังมี Big Trouble in Little China ครับภาพยนตร์ที่เคยเข้าฉายมาแล้วในปี 1986 แม้จะมีงานแสดงมากมายอยู่แล้วชายคนนี้ก็ยังรับงานโปรดิวเซอร์อีกหลายเรื่องครับและหนังบางเรื่องที่เขาแสดงตัวเขาเองก็ร่วมเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ในนั้นด้วยนั่นเองแหมขยันขนาดนี้เหมาะสมแล้วล่ะครับกับตำแหน่งนักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดประจำปี 2020 นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 นักแสดงที่เข้ามาติดใน Top Chart นักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดประจำปี 2020 ถึงแม้ว่านักแสดงบางคนจะไม่ได้มีรายได้มาจากการรับงานแสดงโดยตรงแต่พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่เคยห่างหายไปจากจอภาพยนตร์เลยครับแล้วปีนี้เองก็เชื่อว่าเป็นปีที่ซบเซาของวงการภาพยนตร์อยู่บ้างเพราะโรคร้ายที่แพร่กระจายไปทั่วโลกอาจจะทำให้การทำงานของพวกเขาต้องหยุดชะงักไปบ้างแล้วในช่วงสิ้นปีนี้ครับเรามาดูกันอีกทีว่าใครจะขึ้นมาติด Top Chart อีกบ้างเพราะนักแสดงที่เคยติดอยู่ใน Top Chart ของปีก่อนๆก็จ่อคิวขึ้นมาแทรกอันดับอยู่ก็หลายคนแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าใครบ้างจะเข้ามาติดใน Top Chart นักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกของปีนี้คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนั่นเองนะครับและก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน Major Group เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดหลากหลายสำหรับ Major Top Chart และผมจูเนอร์ไมในคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ